Good สวัสดี evening ค่ะ โอ้ย มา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  เฮ้ยวันนี้นะ บอกตรงๆเลยว่าเหนื่อยมาก จะเป็นลมหลายรอบเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ไงรั้วเล้าไก่เราเว้ย <laughs> เออรั้วเล้าไก่เอ้ยไม่ใช่รั้วไผ่ นี่ค่ะ เห็นไหม แต่ยังไม่หมด
ส่วนมากร้านลาบเขาก็ทำแบบนี้อาจารย์
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ก้อยเลย
โอ้ยหนูพิมพ์กับพ่อครูนะคะสองคนเล่นกันมาถึงนี่ ยังขาดไม้ไผ่ค่ะ ยังไม่งานตรงนี้ยังไม่จบ นี่ <coughs> โอ้ยเดินเวียนพระวันนี้เวียนพระเศียรค่ะ เวียนพระเศียรอ่ะตรงนี้เสร็จแล้ว เอ้ย ยังไม่เสร็จ เนี่ยเดี๋ยวว่าจะขนกองตรงนี้ออกไป สว่างไสวแล้วล่ะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมดุ้นใหญ่เห็นไหมดุ้นใหญ่ ดุ้นใหญ่เลยอาจารย์ยกพ่อครูยกดุ้นใหญ่ใส่หลุม นี่นะคะฮะ
ขุดออกมาใหม่กันปลวก
กันปลวก
จะสวมถุงยางอนามัยให้มัน
<laughs> พ่อครูบอกว่าเดี๋ยวจะเอายกขึ้นมาใหม่กันปลวกจะสวมถุงยางอนามัย โอ้ยโอ้ยหนึ่งโอ้ยโอ้ยพ่อยกเหรอพ่อจะยกวันนี้เลยเหรอพ่อมันมีเลขด้วยเห็นไหมนั่นน่ะ เลข6กับเลขอะไรอะน่ะ
ไหนเล่า
นี่ไง นี่ดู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 เลขด้วยดูเลขดูเลข
โอ้ยเลขมันออกทะเบียนรถจนว่า
เฮ้ยเฮ้ยเลขจริงนะเนี่ย
เอาจริงๆนะเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่าย
เออนี่ถ่ายไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย
ไปดูใน
มันเป็นธรรมชาตินะมันไม่มีใครทำให้มันนะเนี่ย โอ้มีเลขด้วยนะงวดหน้านะเนี่ย โอ้โห
แม่ก็เลย
แต่ก่อนน่ะ
จับช่วยพ่อครูค่ะ
แม่เนี่ยเขาชอบเล่นหวยนะอาจารย์
จับช่วยพ่อครู
เราเคยเห็นเขาไปขอไปหาหวยกันนะขำขำ
โอ้ยร้อน
ไปหาตามต้น
เหนื่อย
ไปเอาคางคกอะค่ะ
อ๋อเอามาพลิกท้องเลยหน้าท้องใช่ไหม
แม่ไปทีนึงเอาแป้งทามันแม่ดึงก็บอกแม่ว่าแม่เอาแป้งเอาเหล้าให้มันกินเอาแป้งทา
ดูสภาพหัว
น้องมัน
ดูสภาพดิ วันนี้นะมอมเป็นหมาเลย หมาจริง
หวยกัน โอ้ยหนอว่ะ
ๆ เอ้ยจะเป็น
แม่ก็
จะเป็นลม
แค่ปากลา
พ่อ จะเอาออกเหรอ
หาหวยกันเนี่ยโอ้ย
ออกได้แล้ว นี่นะคะ ผลงานทั้งวันเลยโอ้โหสะอาดสะอ้านบ้านเนี่ยสะอาดสะอาด โอ้ย ก็มาทักทายกันตอนเย็นเนาะ
หวยจริงๆนะเนี่ย
สรุป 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 วันนี้เราได้งาน
ให้โชคเรา
เคลียร์ข้างในนู่นเนี่ยหมดแล้ววันนี้ค่ะ
เอาตา
วันนี้เราก็ได้งาน ผนัง ผนัง รั้ว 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 ก็เรียกผนังนะ รั้วค่ะ รั้ว รั้ว ได้รั้วนะคะ
หกเป็นเลข
แล้วก็
หกก็ได้ เก้าก็ได้
แล้วก็อะไร แล้วก็เสา เสานี้ พี่หมอมาขุดต่อ <laughs> โอ้ย บังเอิญอะไม่ชอบหินค่ะ หินเยอะ ก็เลยไม่เอา มันก็เลยไม่ได้ขุด เอ้ย กล้วยไม้ก็รอเจ้าของเข้ามารับนะคะเนี่ย ป่านนี้ยังไม่มาเลย ดูสิเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มาคืนนี้นะ ไม่มีใครดูแลให้นะเนี่ย เพราะเราไปเรียนหนังสือ tomorrow นี่ เดี๋ยวจะรดน้ำให้มันก่อน พ่อก็ทดสอบสมรรถภาพทาง
ทาง
ร่างกาย
ทางเพศ
<laughs> อ้าว กำลังจะบอกเชียวเชียว สมเอา ถ้าร่างกายดีก็อย่างอื่นก็แข็งนะจ๊ะ จะบอกให้ ร่างแข็งทุกอย่างก็แข็งหมดเด้อ จะบอกให้ อ้าว พูดไปไม่ได้แล้วเนี่ย ไฟดับ <laughs> สนุก <laughs> พ่อสอนไว้ว่าทำอะไรต้องทำอย่างมีความสุข โอเค สวัสดีนะคะ พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียน บ๊ายบาย